ทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงเป็นใยกันสุดๆ เมื่อจู่ๆหนุ่มกอล์ฟพิชยะได้โพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่โรงพยาบาลเนื่องจากต้องผ่าตัดคอฉุกเฉินแต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะได้กำลังใจดีจากแฟนสาวหยินฝันดาว ที่นอนเฝ้าแทบไม่ห่างเตียงกันเลย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยทั้ง 7 วันตั้งแต่ผ่าตัดคอฉุกเฉินนะคะบบวาเลนไทน์ปีนี้กินข้าวที่รบไปก่อนนะปีหน้า make up for it หายไปจากโซเชียลพักหนึ่ง เพราะจิตตกช่วงผ่าตัดทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ ยิ่งช่วงนี้ฝัน2 5ทอหนักมากเราไม่รู้เลยสูดอะไรเข้าไป และไม่รู้มันจะหมดไปเมื่อไหร่ทีทีเป็น week ที่หฤโหดมากสำหรับผม อยู่รบมา 7 วันละ วันที่หมอบอกต้องผ่าตัดด่วนเป็นวันเดียวกับที่ผมต้องบิน flight ดึกไปเที่ยวญี่ปุ่น ดีที่ตัดสินใจไม่มาไป เพราะมันเจ็บหลังคอระดับที่ไปก็คงไม่สนุกเลยมาโรงพยาบาลตั้งแต่ตี 5:30เพราะปวดไม่ไหว กลืนน้ำลายก็เจ็บกล้ามเนื้อคอด้านหน้าขวาตรงเอ็น เลยมาโรงพยาบาลเพื่อมีเพราะอยากให้ชัวร์สรุปหมอเจอน้ำข้นๆสีขาวๆเกาะตรงกระดูกคอ ตั้งแต่ C2 ถึง T1 หมอบอกต้องผ่าวันนั้นเลย5โมงเย็นถ้าไม่ผ่ามีโอกาสมันจะลามไปปอด และติดเชื้อในเลือด หรือปอดได้บอกตรงจิตตกมากมันกระชั้นชิดมากไม่มีเวลาให้ทำใจใดๆทั้งสิ้น แต่ต้องขอบคุณทุกคนรอบๆตัวที่เป็นกำลังใจให้แล้ว มาส่งเข้าห้องผ่าตัดหลังผ่าตัดก็ยังจิตตก เพราะยังมีไข้ขึ้นขึ้นลงลงจังหวะนี้คิดถึงหมอทุกวันเลย เพราะอยากได้คำตอบนั่นนี่วิตกจริตไปหมดพอเกิดแบบนี้สัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตให้ healthy ขึ้นเริ่มกลับไปออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบอกที่มาที่ไปได้ว่า เกิดจากอะไรก็ยังรอผลแบบละเอียดที่ส่งชิ้นเนื้อไปอยู่ได้ผลเบื้องต้นว่าเป็นแบคทีเรีย แต่รอผลว่าจะเป็นตัวไหนแต่ตอนนี้ค่าเลือดไม่มีติดเชื้อไม่มีไข้ก็โล่งแล้ววอทุกคนใช้ชีวิตอย่าประมาทนะยิ่งอากาศบ้านเราแย่สุดๆทำไงดีอยากให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้ปกติ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังอยู่กับอะไร หรือหายใจฝุ่น 2.5 ที่มันแย่มากเข้าไปแค่ไหนรักษาสุขภาพนะครับทุกคน ขอบคุณลูกค้าที่ยังรอผมถ่ายงาน และไม่แคนงานผมนะ เรา ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้กอล์ฟหายป่วยไวๆ พร้อมแซวว่าได้กำลังใจดีขนาดนี้ต้องหายเร็วแน่นอน